ปาดเด้อครับ แล้วแต่เฮาอยากได้ ปาดบางๆ เนี่ย มันก็สิสุกไวครับ แล้วแต่ความถนัดของเฮาเลย อันนี้บ่มีสูตรตายตัวเด้อครับ แล้วแต่สิเฮ็ดแนวใดก็ได้ บ่อนมันแซ่บหั้นอยู่บ่อนลิ้นเด้อครับ บ่อนมันแซ่บ
ลิ้นคนได้แซ่บอยู่
เทออกจังซี่ จังซี่ จังซี่ นี่แหละครับ ประมาณนี้ อู้ บรรยากาศก็ โอ้ จะแม่นฮ้อน ฮ้อนเอาขนาดเลย เสร็จแล้วก็ล้างเด้อครับ บัดนี้ ล้าง ล้างแล้วก็เอามาหมักครับ ครับผม ตอนนี้ก็ล้างแล้วล่ะครับ บัดเทื่อนี้ก็ เฮาก็หมักเด้อครับ บัดนี้ เฮ็ดเป็นชิ้นเป็นตอนจังซี่ครับ พอดี สิสุกไวครับ เอาประมาณนี้ครับ บัดเทื่อนี้ก็เครื่องหมักครับ สิมีไอ้พวกรสดี รสดีแล้วก็เกลือ ที่ขาดบ่ได้ก็ผงชูรสเด้อครับ ผงชูรส แล้วก็ซอสหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาว สูตรตราเด็กสมบูรณ์นี่ครับ
โอ้ย อย่าไปโฆษณาให้เขาแม่เนาะ
<laughs> แล้วก็น้ำปลานะครับบัดนี้ ครับผม บัดเทื่อนี้ก็มาตำเครื่องหมักกันเลยครับ ก็สิมีพวกกระเทียม กระเทียมเด้อครับ ประมาณนี้ กระเทียม แล้วก็รากผักชี แล้วก็พริกไทยนะครับ ใส่นำกัน แล้วก็ตำ ตำเลย บ่ต้องเอาแหลกหลายครับ พอดีพอดี โอเค ประมาณนี้แหละครับ เสร็จแล้วก็เทใส่เลยครับ เสร็จแล้วเด้อครับ บัดนี้ก็ใส่ตามเลยครับ บัดนี้ก็สิมีไอ้พวกซอสหอย ตามเมนูที่เฮาเว้าหั่นแหละว่าเครื่องหมักมีอิหยังแหน่ครับ แล้วแต่เฮาสิใส่น้อยใส่หลายเด้อครับ บัดนี้บ่มีตายตัวครับ ใส่ไปเลย อู้ย บรรยากาศก็ฮ้อน ฮ้อน พี่น้องเอ้ย เป็นเตอจังฮ้อนอ๋อ อยู่ใกล้เตาครับ <laughs> ฮ้อนขนาด น้ำปลานิดหน่อย เสร็จแล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม เสร็จแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็อายิโนโมโตะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ แล้วแต่เฮาสิใส่เลยครับ ความนัวของเฮา เกลือก็จักหน่อยครับ เพราะว่าใส่น้ำปลาไปหลายแล้วกับรสดีบางอย่าง ประมาณนี้ครับ พอ เสร็จแล้วก็ทำการคนเลครับ คนเลครับ นี่ครับ โอเค หน้าตาที่หมักไว้ก็สิประมาณนี้ครับ ถิ่มไว้สักประมาณ 10 ถึง 15 นาทีเด้อครับ มันสิแซ่บเข้าครับผม กะตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเด้อครับ ประมาณ 12 กว่านาทีครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้ครับ บัดเทื่อนี้ก็เฮาก็ทำการย่างได้เลยครับ ก่อนผมสิย่างผมก็สิเอาไอ้พวกนี่เด้อครับ กระเพาะ ผมสิเอากระเพาะมาย่าง บ่อนมันแซ่บเลยครับนี่ แล้วก็ลิ้นครับ ลิ้น ลิ้น นี่ครับ โอเค ครับผม ในระหว่างรอย่างอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เฮาก็มาเฮ็ดแจ่วท่าครับ ตอนนี้ก็วัตถุดิบก็สิมีไอ้พวกกระเทียมครับ กระเทียมใส่ไป ผมใส่ลงไปสักประมาณห้าหมาก ห้าเม็ด <coughs> แล้วก็หมากเผ็ดครับ ใส่หลายๆ เลยครับ มันจังสิจวดจ้าดหั้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วครับ บรรยากาศ 5-6 โมงครับ
เอาน้ำปลามี
ฮะ โอ้
เออ
แล้วทีนี้ก็ใส่ลงไปเลยครับ มีกระเทียมกับพริก ผมก็จะเอาเกลือใส่จักหน่อยครับ กันมันเต้นใส่หน่วยตาครับ อันนี้คือหลักสูตรประจำตัวครับ อันนี้ หลักสูตรประจำตัว ตำครับ โอ้ เอามือปิดนำเด้อครับ เอามือปิดนำ โอ้
กล้องนี้เบรกแล้วซูมเข้าไปใกล้เลย ซูมเข้าไปในกล้องนี้ มาแล้ว นี่เด้อ มา
ผมก็สิบ่เอาแหลกหลายครับ เอาประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับผม ทีนี้ก็เฮาก็ปรุงเลยครับ ก็ใส่น้ำปลา
เดี๋ยว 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 ลืมกด
แล้วก็ใส่น้ำปลาครับ น้ำปลา
เสียงก็เลยเข้าเครื่องการตัดได้เลย
พริก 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 พริก
น้ำปลา เดี๋ยวเด้อครับ บัดนี้ หันมาเบิ่งนี่ครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มไหม้แล้ว เฮาก็เบิ่งนี่ไปนำครับ <laughs> คำบ่เบิ่งไหม้คักๆ เกือบลืมคาวครับ นี่ครับ
โอ้
เป็นอย่างนี้ครับ
สวยงามแล้ว
สวยงาม
ต่อ ต่อ
ต่อไปครับ ใส่ผงชูรสครับ อายิโนโมโตะ โอ้ย จักใส่บ่ใส่ครับ จนสิเบิดละนี่ <laughs> จักใส่บ่ใส่
โอ้ย เดี๋ยวจะใจร้าย โอ้ย ลืมน้ำตาล
แล้วประเทศนี้ก็หมากนาวครับ หมากนาว ปาดเลย ผมก็สิเฮ็ดแบบคล้ายๆ แบบว่าน้ำจิ้มออกไปทางแบบเปรี้ยวหวานนะครับ
ซีฟู้ด ซีฟู้ด
ซีฟู้ด ซีฟู้ดเหรอ
Yeah.
คือใส่หลายใช่ไหม เดี๋ยวตักออกก่อน
ตาล
เอา <laughs> ระดับนี้บ่มีการตวง
เดี๋ยวทีนี้ก็น้ำตาลครับ น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาล
ใส่โลด
ใส่โลดครับ บ่มีตายตัวครับ บ่มีตายตัว ถ้าอยากได้มะนาวอีกก็หมากนาว หมากนาว แล้วก็บีบ บีบ โอ้ เสร็จแล้วก็ นี่ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมลองชิมมันก่อนเด้อ อื้อหือ สุดยอดครับ ระหว่างรอครับ ตอนนี้ก็จนอันเวลาแบบว่าเริ่มสิค่ำ บ่แม่นว่าเริ่มแล้ว มันค่ำแล้วครับ แล้วก็พายุเริ่มสิเข้าแล้วครับ จากฮ้อนๆ เอาๆ ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรครับ สุกแล้วครับ
เอามาโชว์กล้องหน่อย
ตอนนี้ก็เอามาย่างครับบัดนี้ โอ้ อัน <laughs> บ่ผิดครับ เอามาซอยครับบัดนี้ ลิ้นก็เริ่มพันกันแล้ว เริ่มรวนซ้ายรวนขวาแล้ว ครับผม ตอนนี้ก็ซอยเด้อครับบัดนี้ นี่ครับผม โอ้ย อายความอร่อยออกมาแล้ว เห็นบ่ครับ อายความอร่อย อายความแซ่บ นี่ครับ เฮาก็ซอยบางๆ พอดีคำเฮากินครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ส่วนลิ้นของมันเด้อครับ เวลากินนี่สิแบบ โอ้ย ผสมเอ็นย่ำกรุบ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 โลด สุดยอดครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้เบิ่งครับ กินกับข้าวนี่แฮ่งสุดยอดเลยครับ เด้อครับเด้อ
อยากชิม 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 อยากชิม
สุดยอดครับ ฮะ เอา ชิม ชิม จ้ำ จ้ำ
ไม่จ้ำ
ไม่จ้ำเหรอ เอา งับ งับเลย บอกท่านผู้ชมมานี่
เป็นไงครับ
พี่ พี่ ครับ เบิ่งกล้อง เบิ่งกล้อง
เป็นไงครับ
ยกโป๊ะ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ โอ้ แซ่บอยู่ กัน
ลองชิมมันก่อนเด้อ
บ่อีกเหรอ
สวดยอด <laughs> ผมขออนุญาตไปกินข้าวซะก่อนเด้อครับ บัดนี้เมนูที่เฮ็ดออกมานี่ก็คือ เขาฮ้องว่าเมนูที่ส่วนที่แซ่บที่สุดสำหรับผมเด้อครับ เจ้าลองอันไปซื้อลองมาเฮ็ดกินเบิ่งครับ ส่วนที่มีส่วนไอ้พวกกระเพาะหมู แล้วก็ไอ้ส่วนลิ้น แล้วก็ส่วนไส้อ่อนมันครับ สุดยอดเลยครับ ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งครับ กับแกล้มก็คักคือกันครับ
สำหรับมื้อนี้
ตอนนี้ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเด้อครับ ขอบคุณครับ